ครับ ไอ้ทาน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 นี้
อ้าวนี่มันหนูสองคนนั้นนี่ วันนี้ไม่มีอะไรหรือ หืม
อุ๊ย
คิดถึงกันไหมเนี่ยไม่เจอกันตั้งสองวัน
เออเราเรารู้จักกันได้วยเหรอครับ
อ้าว ก็นักข่าวไงเราก็ทักทายกันแบบคิดถึงธรรมดา
ไม่ครับ
อันนี้ผมอยู่โซนยุโรปนี่คุณอาจจะไม่ชินวัฒนธรรมนะต้องขออภัย
ไม่ใช่ครับ
เออดิจิวาได้ก็หม่ำเทงหน่งไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นไงบ้างไอ้โทนี่อยู่ไหน ไอ้โทนี่ไปไหน
ไปปล่อยไปปล่อยเช่ารถพี่
ไม่รู้แล้วครับพี่
โอเคไปเข้ารถนะโอเค
ไอ้จงไม่แข็งไม่ใช่
ต้องรอยดีกี่ทุ่มวะเนี่ยสองทุ่มเหรอ
เพื่อนเพื่อนคุยด้วยหน่อยดิเพื่อน
ว่าไง
ขอโทษเพื่อน
เรื่องอะไรวะ
เรื่องที่ อยู่ไม่ครบเวลา จะปรับเวลากันใหม่จะไม่รันตั้งแต่เช้าเกินไปจนไม่ไหวตอนดึก
อืม
ขอโทษเหมือนกันนะพี่ เมื่อคืน ไฟผมมันดับโดยที่ผมไม่ได้บอกลาไว้ก่อน ไฟผมดับตั้งแต่ถึงตีสาม
อุ้ยคุณพันไปเดี๋ยวพี่ชานมนะครับสวัสดีฮะขอบคุณนะครับ
แล้วผมตื่นมาอีกทีตีสี่กว่า
สวัสดีครับช้าหน่อยขอบคุณสิบเดือนพี่ออลลี่นะครับขอบคุณสองเดือนพี่พีทด้วยนะครับ
ก็เลยรู้เรื่อง ขอขอโทษด้วยครับ
อะไรนะ
อะไรนะพี่ เมื่อเมื่อคืนเทเลอร์ไฟดับครับพี่ ประมาณเที่ยงคืน
โบโซพายุว่าไง
ยี่สิบครับ
กับเรื่องนี้ ได้โทนี่กลับมาเนี่ย เฮ้ยมึงจะเต้นเฮียมึงจะอีกนานปะ
เจก้า
มันไม่อยู่อะ
พี่แจ้งคำผมใช่ปะ
ใช่ครับ
พี่โด พี่โด พี่พี่แจ็คเรียกมาแลนด์พี่พี่ชายขอเงินด้วย
แต่ต้องต้องถามสองคน ว่าสรุปยังไงอ่ะ มัน คำคำคำขอโทษอะมีให้กันได้ เพื่อนกันมันยกเขาเขาเรียกว่าไงอะมันยกโทษให้กันเสมออยู่แล้วอะใช่ปะล่ะ
อืม
คือมันอยู่ที่ว่าต่อไปอะมึงจะทำอีกหรือเปล่า
ไม่คือที่ไม่เข้าใจคือแม่งเพิ่งบอกไป สามทุ่มอ่ะ
มาแล้วพี่
เพิ่งพูดไปสามทุ่มอ่ะไม่กี่ชั่วโมงมึงทำเลยอ่ะ แล้วกูจะพูดไปทำไมวะในเมื่อคนอื่นแม่งอยู่หมดอ่ะ แค่นั้นเลยเว้ย กูไม่ได้มองแค่ใครคนใดคนหนึ่งนะเว้ยที่นั่นกูมองภาพรวมนะเว้ย ทุกคนแม่งเหนื่อยแม่งต้องเหนื่อยเท่ากันอ่ะ คนอื่นแม่งก็อยากนอนเหมือนพวกมึงเว้ยอยาก ไปเที่ยวอยากพักมันก็เหมือนกันหมดทุกคนแหละมันก็อยากไปนู่นไปนี่กันบ้าง ช่วงที่ผ่านมาก็ให้ไปหมดทุกคนแล้วอะไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ fix อะไรขนาดนั้นแต่ช่วงเนี้ย ถ้าอยากกระทืบ พวกเฮียน่ะ มันก็ต้องแบบนี้
ก็เข้าใจเพื่อนก็เนี่ยพวกผมถึงจะปรับเวลาไงตอนแรกพวกผมมัน เวลามันเช้ากันอ่ะก็เลยจะปรับมาตั้งแต่บ่าย จะได้ไหวถึงอยู่ถึงได้ถึงตีสองอะ
อืม คุยกับผมคนเดียวไม่ได้นะต้องคุยกับคนในแก๊ง มี มีความเห็นกันว่าไงบ้างทุกคน เอาคนที่อายุเยอะๆหน่อยกันแบบอายุที่แบบมากกว่าน้องๆอ่ะ มีพายุมีโบโซมีใครอีกนะ มีโทนี่เหรอ
ครับ
แล้วก็ใครอีกนอกนั้นก็ไม่มีแล้วใช่ปะ
แต่มันก็คาคากันหมดอ่ะ
ผมว่าให้อีกอีกสักครั้งก็ได้ครับเพราะว่าช่วงตอนผมมาบ่ายมาเช้าก็เจอสองคนนี้ตลอดอะ ถ้าผมหยุดมาทำมาเล่นอะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะผมผมเคยบอกคนในแก๊งไปแล้วพี่ว่าแบบถ้าคนมาเช้าอ่ะแบบบ่ายมันต้องไปพักกันเพราะว่าเดี๋ยวมันดึกกันไม่ไหวอ่ะ
ถ้ากูยกให้พวกมึงสองคนกูก็ต้องยกให้ทุกคนนะดิ ใช่ไหม กรณีแบบเนี้ย ทุกคนในอนาคตที่ทำก็ต้องมี โอกาสแบบนี้เหมือนกัน ไม่เฟิร์กเป็นคนนำแบบน้องๆหลายๆคนไหม ไม่ควรเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นนะเว้ยเอาจริงๆอะ
เข้าใจเพื่อนเข้าใจ
น้องไว้ใจนะเว้ยมันถึงให้มานำอะ ส่วนเทเลอร์กูไม่ได้สนใจนะมึงจะมาตอนเช้าหรือว่าอะไรพวกเนี้ยนั่นมันก็คือสิ่งที่มึงควรได้รับอยู่แล้วถ้ามึงจะมาเช้าหรือว่าอะไร ของที่มึงได้มึงก็ได้อยู่แล้วมันก็เป็นของตัวมึงผลประโยชน์ของมึงทั้งนั้น
แต่เทเลอร์ต้องขอโทษด้วยพี่มันเหตุ เหตุมันไอ้นี่
มึงมึงพูดกับกูว่าอะไรก่อนที่กูจะเอามึงเข้าอ่ะ หึมึงตอบกูดิ
มีใจครับพี่
ทำไมทุกวันมึงมาได้เมื่อวานมาไม่ได้วะ
เมื่อวานผมบอกเอ้ยผมไอ้นี่พี่เดี๋ยวพี่ฟังให้ผมก่อนนะว่า ตอน เอ่อ ประมาณสองทุ่มหรือประมาณหนึ่งทุ่มกว่าๆนี่แหละพี่ผม บอกกับพี่โทหรือในในกลุ่มนี่แหละว่า ไฟบ้านผมดับแบบว่าดับประมาณสามสี่รอบอะพี่ผมกลัว คอมมันจะพังมันดับติดติดดับติดติดผมก็เลยบอกว่า ละลาไว้ก่อนได้ไหมครับ อะไรประมาณเนี้ยพี่แล้ว ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงฝนมันก็หยุด ผมก็เลยเปิดคอมรีบมา AirDrop แล้วก็เล่นธนาคารสี่ทุ่ม แล้วก็ถึงห้าทุ่มครับพี่ แล้วก็ออกเกมไปพักแล้วก็ประมาณเที่ยงคืนยี่สิบ ไฟผมมันดับอะพี่ดับทั้งหมู่บ้านเลยครับหม้อแปลงระเบิด แล้วก็สัญญาณแถวบ้านผมอะถ้าไฟหม้อแปลงหรือระเบิดอะไรเงี้ย สัญญาณมันจะไม่มีเลยครับ ก็เลยติดต่อใครไม่ได้เลย ติดประมาณตีสาม ผมตื่นมาตีสี่กว่าๆก็เพิ่งรู้เรื่องครับ ขอโทษด้วยครับ ผม
แต่ไอไอเรื่องเองไอที่บอกว่าลา
ไม่ได้ตั้งใจ
เออพี่พี่นึกว่าจะลาสามทุ่มเองไม่ได้บอกว่าทั้งสองลูกไง
อ๋อไม่ไม่พี่ผมไอหมายถึงว่าผมเอออาจจะลาไว้ก่อนอาจจะมาไม่ทันอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าเอ้ยฝนผมหยุดแล้วนะผมก็เลยเข้าเกมมาใช่ใช่
ใช่ ใช่นั่นแหละก็ก็ลูกเที่ยงคืนก็พี่ก็เห็นหายไปเลยไงพี่ก็เช็คชื่อตามที่แบบพี่เคยบอกทุกคนแล้วไว้แล้วว่าใครจะลาทักส่วนตัวถ้าสมมติพิมพ์ในไอในไหนอ่ะคือพี่ไม่เห็นเว้ย ไม่งั้นอ่ะเองก็แค่บอกหัวกลุ่มอ่ะทุกคนอ่ะแค่บอกหัวกลุ่มแล้วก็มาบอกพี่อย่างเงี้ยมึงแจ้งกันไว้อ่ะถ้ามึงไม่ไม่ทักมาหาพี่อ่ะไม่งั้นพี่ไม่รู้เว้ย
เออ มันเป็นเหตุที่ผมไม่รู้จริงๆพี่ว่าไฟมันดับไปเลยอะเก็ตไหมพี่
อืมเข้าใจเข้าใจไม่ไม่หมายถึงไอ้เรื่องที่เองพิมพ์ลาไงพี่นึกว่าลาลูกสามทุ่มลูกนั้นอ่ะ
ใช่ อ๋อเออ ใช่ทีแรกผมจะบอกลาลูกสามทุ่มนั่นแหละก็คือลาสามทุ่มนั่นแหละพี่ถ้าผมลาลูกไหนผมก็จะบอก แต่ผมไม่เคยลาไงพี่เก็ตปะผมไม่เคยลาไม่เคยขาด แต่มาแค่เมื่อวานมันเหตุมันไอ้นี่
เออเนี่ยเข้าใจอยู่ไฟดับอ่ะ
ขอโทษนะครับเออ
เออ เข้าใจอยู่เพราะพี่เห็นอยู่ว่าใครอยู่ตลอดใครลา
นะครับ
พี่รู้หมดอ่ะ
ครับพี่ประมาณนี้
อืม
ขอโทษด้วยครับ
มึงรู้ใช่ไหมว่าถ้ามึงออกจาก พวกกูไปเนี่ยมึงโดนอะไรบ้างใช่ไหมมึงรู้นะ มึงจะโดนอะไรบ้างอ่ะใช่ไหม นี่มันยังไม่รู้นะว่ามึงกลัวให้มึงออกแก๊งไปเนี่ย ถ้ามันรู้มันเอามึงแน่นะสองคนอ่ะ กูปล่อยให้มึงไปโดนมันกระทืบมันสักสิบสี่วันไหม เผื่อมึงจะพักผ่อนได้เต็มที่ จะได้มีไฟไง ดีปะสองคน
ไม่เป็นไรเพื่อน
สองอาทิตย์ กลับมาได้แบบ ไฟได้ลุกท่วมนะ
เมื่อเช้าผมโดนเมื่อเช้าผมโดนไปแล้วเพื่อน
อยู่นี่
ไม่อยากพักอะพี่อยาก ไอ้นี่ต่อ
รีบไปไหนมายัง
ยังไม่เห็นลองโทรหาหน่อยวิลลี่ไปไหนบุ๊กมา
ไม่รู้เพิ่งมา
ไม่จริงๆเราเดี๋ยวมึงเช็คค่อยเช็คสองทุ่มก็ได้
ผมว่าผมผมบอกน้องไปแล้วพี่เช็คสองเผื่อมันเข้าไม่ได้ครับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยว เดี๋ยวเราเช็คชื่อสองทุ่ม
เผื่อมันเข้าไม่ได้
ไม่ต้องโทรตามไม่ต้องโทรตามไม่ต้องรีบ
ไม่ไม่ต้องโทรตามเลยพี่ก็เพราะว่าผมบอกไปแล้วว่า
เออ
สองทุ่มเผื่อมันเข้ากันไม่ได้
ต้องบอกสองทุ่มคือก็คือสองทุ่ม ถ้าสองทุ่ม
เพราะว่าร้านเพชรสองทุ่มครึ่งในแอร์ดรอปต่อ
คืนนี้หลับมั้งดูทรงแล้วนะไม่ได้นอนเมื่อคืน เจอเมื่อเช้า
อืม คุยกับคนในแก๊งเลยเรื่องการตัดสินใจว่าคนในแก๊งช่วยตัดสินใจด้วยกูได้ฟังด้วย คุยกับคนในแก๊งเอา
ไหนว่าไงบ้างอะ
สำหรับกูนะ แต่กูเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องมากูให้อภัยได้เสมอเลย กูก็รู้ว่าพวกมึงจะไม่ทำอีกอ่ะ คนอื่นว่าไงอะ
ผมผมก็เหมือนกันนะผมให้โอกาสได้แหละแต่ผมว่ามัน มันน่าจะไม่มีอีกหรอกถ้าว่าโดนครั้งนี้ไปแล้วอ่ะน่าจะจำกันอยู่อ่ะ ผมให้โอกาสได้นะเพราะว่ามันก็อยู่ตลอดจริงไงทีเลอร์อะมันไม่เคยลา แล้วก็ป้าก็นั่นแหละ ก็แค่มีเมื่อวานอ่ะ ทุกคนว่าไงอ่ะ
นี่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 ชี้นิ้วเนี่ยใครให้กับชี้นิ้วเลย
บุ๊กว่าไงอะน้อง
อืม
เออ ได้หมด
ว่าไงอะ เขากับสองคนนี่ไง
ได้หมดได้หมด
ก็คือมีดิสกับไว้ใช่ป่ะสองคน
ใช่ก็คือแบบไม่ก็อีกอย่างหนึ่งอะเรื่องเรื่องลาน่ะพี่พี่พูดไปหลายรอบแล้ว เรื่องลาหัวกลุ่มอะถ้าพี่ไม่ลากับพี่ก็ลากับหัวกลุ่มเว้ย มันจะได้ไม่มีปัญหาลูก peak time สามทุ่มปิดลาทุ่มครึ่ง ลูกตีหนึ่งปิดลาเที่ยงคืน หลังจากนั้นคือขาดหมด ใครเข้ามาแล้ววับไม่ได้ก็ถ้าเพื่อนไม่อุ้มไปก็คือขาด ไม่มีมาร้องที่หลังนะเพราะว่าทำแบบนี้กันทุกคน นั่นแหละที่จะบอกก็มีแค่นี้แหละ แต่กับสองคนเนี้ยเออพี่ให้โอกาสอยู่ ว่ามันอยู่อยู่กันตลอดอ่ะ
เลือกเลย ชิ้นหนึ่งใครจะหายสองคนอ่ะ
ผมหายให้เพื่อนผมหายให้ เดี๋ยวผมเอามีดผมหายให้
ใคร ใครใครมาหาพี่หน่อย
อ๋อมีแค่ชิ้นเดียวแล้วผมเองผมมีสองชิ้น
งั้นไม่เป็นไรเขาขอเทเลอร์หาย ไปเอาของที่โทนี่
ครับพี่
มีมีมี
เอาในตัวพี่
อันนี้น้องมันเก็บบัตร
ตัวเลขอะไร
ไอพี่มีห่อมีห่อ
ต้องให้มันเก็บบัตรก่อน
ได้ไหม ลืม ไอ้ที่เหลือเข้าวอลเลยไปไปเบิกรถเข้าวอลไป เออ
จะคายไปด้วยไม่มีรถ
ที่เหลือเบิกรถเข้าวอลเอ้ยไปเก็บบัตรก่อนเอามาขึ้นรถมาพี่
คืนนี่คืนพี่ก่อน
ไม่มีเลย เอาเลย ใครเบิกว่าใครไว้เนี่ย
ขึ้นรถเข้าโบ
ให้เฟิร์กอุ้มนะ
แจ็คพี่
ครับน้องมา
มันมี king size เขาจะขายอะซื้อดีไหมพี่แต่ขายแพง
ให้ผมอุ้มเหรอเพื่อน
สี่สิบได้ไหม
มันบอกสี่สิบใช่
สี่สิบสู้เลยดิเชื่อพี่
ตู้เนาะซื้อแม่งเลยเนาะ
ซื้อไปเถอะ
โอเค
อย่าอย่าเสียดายเงินหาใหม่เมื่อไหร่ก็ได้เว้ย แต่เฟรมกับคลิปมันหายากเว้ย
ได้ ได้พี่ได้พี่
ซื้อไปเลยอย่าไปกลัว
ได้ครับ
แค่สี่สิบล้านเศษตังค์ไอ้เหี้ยน้อง
ได้พี่
ควรมึงขายของในตัวมึงก็หมดไอ้เหี้ยมนก็เกินแล้วไอ้สัตว์สี่สิบล้านอะ
อ่าตอนแรกเขาบอกเมื่อวานไว้สามสิบแล้ววันนี้เขาบอกว่าเออนั้นมีคนให้มาสี่สิบเออแต่ดิก็บอกเขาไปแล้วว่าเอา
เออ
แต่เลยลองถามพี่ไง
ดีแล้ว เพราะว่าเองจะได้เก็บชิ้นที่เหลือไว้แม่งมันเสียดายเว้ยเสียดายเฟรมแทนด้วยจริงๆอะ
อ่าครับ
เองจะได้แบบได้ถือสักทีไอ้เหี้ยสี่สิบมีตังค์ใช่ไหม
มีมีมีครับมี
โอเค เหลือแล้วมึงจะเหลือเยอะไหม
เหลือไม่เยอะละถ้าถ้าเหลือประมาณ
แต่ก็ต้องเอาอ่ะเนาะ <laughs> แต่ก็ต้องเอาอ่ะไอ้เหี้ยไม่เอาไม่ไม่ได้วะไม่ไหววะ
ใช่ใช่ ไม่เป็นไรพี่ เซ็ตตอน
แต่พี่บอกก่อนนะมึงเสียดายทีหลังไม่ได้นะหมายถึงว่าถ้าอนาคตมันแบบ rate ปืนมันออกมาเยอะเออเออใช่ถ้ามันถูกอะไรเงี้ยเรา
ถูกใช่ไหม อ่าอ่าไม่มีปัญหาพี่เพราะเราขึ้นตอนแรก
ไม่เราเรามีก่อนได้ก่อนไง ใช่มีก่อนได้เล่นก่อนไงแค่นั้นเลยคิดแค่นี้พอเออประมาณนั้น
อ่าครับ อ่าครับพี่